มีประจักษ์แล้ว
พูดอยู่เสมอว่า มีครอบครัวไหมครับ
ยัง
ที่ตัวผู้เสียหาย ก็คือมีผู้ประกอบการมายื่นให้นะแบงค์ ส่วนส่วนที่จะปฏิเสธซึ่งเราได้แจ้งให้ทราบแล้วนะ เดี๋ยวสารวัตรสำราญ ตรวจแบงค์ต่อหน้า ตัวผู้ต้องหาว่า
ขายที่ครับ
ไม่
ผมทำอสังหาครับพี่ชาย หน้าหน้าเก่าก็ขายที่ผมก็เป็นในหน้า ไม่เป็นไม่ดำ อ๋อไม่ไม่มี
เราจะไปตรง ถ้าเราทำเสร็จในหน้าที่เราแล้วเราต้องส่ง
หัวหน้างาน
หัวหน้างานนั่งโต๊ะไหน อ่าเดี๋ยวพาพี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะว่าเอกสารที่เขายื่นเสร็จจากหน้าที่ของเราไปที่หัวหน้างานและจากหัวหน้างานไปไหนต่อ จากหัวหน้างานไปไหนต่อ
ไปหัวหน้าฝ่าย
อ่าจากหัวหน้างานไปหัวหน้าฝ่ายเลยไม่ผ่านคนอื่นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
มีแค่สามโต๊ะเนาะโต๊ะเราโต๊ะหัวหน้างานแล้วก็หัวหน้าฝ่าย
อ่า
ครับ
อ่าโอเค
อันนี้โต๊ะโต๊ะนี้ไม่ใช่โต๊ะเราไหม
ไม่ใช่
โต๊ะเราโต๊ะไหน
ตรงนู้น
เดี๋ยวพาไปดูนะ
อ่าแล้วนี่โต๊ะใคร
พอดีติดประชาชนสองเคสก็เลยมารับพี่เขาด้วยประชาชนงานเยอะครับ
ถุงมือแป้ง
โอเคโอเคน้องจะให้การไงก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ก็ว่าไปตามกฎหมาย นะ สิ่งทุกอย่าง เรา ได้ปรึกษาท่านผู้ว่าแล้วก็ดำเนินการมาเป็นขั้นเป็นตอนตลอด